ดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอวันกันวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2567 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับช่วงแรกก็ช่อง 2 for you นะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทางช่อง 5 นะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับเด่นปะเตทอพาน47นะครับเจอกับมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์นะครับเด่นปะเตเจอกับมงคลชัยนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด110นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเด่นปะเตนะครับเด่นปะเตทอพาน47เปิดหัวทำทุนเลยนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับฤทธิ์ไกรภพเฟียสปทุมนะครับเจอกับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กำธรนะครับฤทธิ์ไกรภพเจอกับเกียรติศักดิ์นะครับคู่นี้สู้กัน126นะครับ ฤทธิ์ไกรภพเนี่ย มา 126.4 นะครับก็ ลดไปนิดเดียวนะครับลดไป 0.4 ขณะที่คู่ชกนะครับเกียรติศักดิ์นะครับก็มาตามพิกัดนะครับ126นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฤทธิ์ไกรภพนะครับฤทธิ์ไกรภพเฟียสปทุมนะครับชื่อดีนะครับฤทธิ์ไกรภพแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่รองครับโมฮอคเงาะบางกะปินะครับหรือว่าเจ้าโมฮอคทีเด็ด99นะครับวันนี้เจอกับดอนคิงเกียรตินดีนะครับโมฮอคเจอกับดอนคิงชกกันเวท136ปอนด์นะครับ โมฮอคเนี่ยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่ดอนคิงเนี่ยมวยจากระนองก็ประเภทเข่าก็ได้นอกก็ได้ในก็ดีนะครับอาวุธหลากหลายแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างคู่นี้ชอบไปที่ดอนคิงนะครับดอนคิงนะครับดอนคิงเกียรตินดีหรือว่าเจ้าดอนคิงหมอเบสกามาลานะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่เอกช่วงแรก เพชรด่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับบุญชัยสบุญมีฤทธิ์นะครับเพชรด่วนเป๋เจอกับบุญชัยนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด108นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรด่วนเป๋นะครับเพชรด่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับชอบเด่นปะเตนะครับเด่นปะเตทอพาน47นะครับแล้วก็ชอบคู่เอกนะครับเพชรด่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1ครับ พลายแก้วศูนย์กีฬาบ้านตังนะครับเจอกับเจ้าหยกเพชรใต้เพชรบุรีนะครับพลายแก้วเจอกับหยกเพชรนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด120มาขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับมา 119.8 นะครับก็ขาดไป 0.2 ด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่หยกเพชรนะครับหยกเพชรใต้เพชรบุรีนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรอนันต์พอพาน47นะครับเจอกับเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับเพชรอนันต์เจอกับแสนเชิงนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด109นะครับ109ปอนด์เจ้าเพชรอนันต์เนี่ย มา 110.4 นะครับลดไป 1.4 ขณะที่แสนเชิงเนี่ยมาตามพิกัดนะครับ109คู่นี้ชอบไปที่เจ้าแสนเชิงนะครับแล้วก็คู่ที่7นะครับสิงห์ดำช.ห้าพยัคฆ์ครับเจอกับพันเทพสจิตประเสริฐนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด109นะครับมาตามพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับสิงห์ดำก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเสียชายช.ห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่สิงห์ดำนะครับสิงห์ดำช.ห้าพยัคฆ์นะครับแล้วก็คู่ที่8นะครับ เพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับเจอกับชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด115นะครับ เพชรปรีชามา 115.2 นะครับลดไป 0.2 นะครับขณะที่ชาติพิชิตเนี่ยมา 115 ตามพิกัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรปรีชานะครับเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับสรุปมวยชอบนะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับช่วงแรกก็ชอบ เจ้าเด่นปะเตนะครับเด่นปะเตแล้วก็เพชรดวนเป๋นะครับส่วนช่วงที่2นะครับชอบสิงห์ดำแล้วก็เพชรปรีชานะครับเด่นปะเตเพชรดวนเป๋นะครับแล้วก็สิงห์ดำแล้วก็เพชรปรีชานะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ